นี่ <laughs> โอ้ยหัวใจ
หางจ้ะหางวัว
แม่มันจะแซ่บคักเด้อ
เครื่องลงจ้ะ
อ้าว
ลงบ่
หางวัวลงไป
โอ้
เอา
ถูกใจลุงรุ่นละ
โรยลงไป เรียบร้อยแล้วบัดนี้แซ่บคักแท้เนาะพี่น้องสดร้อนๆสมๆจักหน่อยเนาะ
จ้าสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ามื้อนี้ แม่น้องไผว่าสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน พาไปเบิ่งจ้าพุ่นอยู่ห่มไม้พุ่นสิได้อิหยังกินเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อจ้า อาหารเช้ามื้อนี้จ้าแม่น้องไผเตรียมมา
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
มื้อนี้มีเมนูจ้ะ
เมนูหยัง นี่ <laughs> โอ้ยหัวใจดินี่ <laughs> หัวใจ
หางจ้ะหางวัว
<laughs> หางวัวเฮาสิต้มซุปหางวัวจ้ะ
หางวัว ว่านแม่น้องไผ่ไปตลาดนัดเลยไปพ้อ
หางดำกับหางขาวเด้อพี่น้อง
เอาคือเป็นตาแซ่บแต่ซั่นดอก มื้อนี้เฮาสิต้มยำเนาะ ต้มยำหางวัว
นี่หางวัวสองหางเลย หางหนึ่งคือดำหางหนึ่งคือขาว เดี๋ยวตะโตเนาะ
คนละเจ้าสงสัยเพิ่นสิผู้หนึ่งซื้อสองเจ้าเนาะ คุณนนท์เพิ่นสองเจ้าเพิ่นนั่นแถมแจ่วขมพร้อม
มีแก้วให้มาพร้อม
แจ่วขม เพิ่นว่าบ่ต้องต้มโดนเด้อพะนะเพิ่นต้มมาเปื่อยแล้ว
ยำพ่อปุดปุดนี่ล่ะ
เฮาสิเฮ็ดต้มยำ
ยังแซ่บ
ปรุงเครื่องแล้วก็แล้ว
สดน้ำจ้ะ
เอาเตรียมเคียงก่อน
แม่น้องไผสิหั่นกัน
หั่นแล้วก็ไปล้างอีกก่อนติ
เอาเฮาล้างก่อนยังมาหั่นก็ได้ตัว
ล้างก่อนจังมาหั่น ล้างก่อนจังมาหั่น
ไปคันไปล้างก่อนจังมาหั่นกัน หวานหัวมันมาเหียอยู่นี่เกิดเสย หวานสารพิษนี่ หวานสารพิษผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ
แก้พิษติ
เป็นสารพิษเป็นหยังนี่ล่ะ มาตั้งแต่น้ำย่าย อยู่บ้านจอมทองจ้ะ ไปภูมิบ้านพาพี่น้องเบิ่งหวานแล้วบัดนี้มาเบิ่งแม่น้องไผ่ล้าง ทำความสะอาด ทำความสะอาดให้มันสะอาดสะอาดเราต้องไปซอย เพิ่นก็สิล้างอยู่ดอกเฮาก็บ่คักใจเฮาก็มาล้างอีก ล้างสะอาด เอาไปซอยบัดนี้
ปะพี่น้อง
แม่น้องไผ่กำลังลงมือหั่น
มันเป็นขอเป็นขออยู่ มื้อวานยายหยังก็ยาย
ยายเขียว
เขียวติ ยายเขียวขายผัก
เด้อยายเขียว
มาเด้อยายเขียว
เราอยู่บ้านใดล่ะ
ไปถามเราจักเที่ย
บ้านใดบุขายอยู่ตลาดนัดอันบ้านเสือโกก ไปบัดใดเลาก็ทักทาย
เราเอิ้นใส่แต่ <laughs> ขายผักซื้อซอยลาวบ่ล่ะ
ซื้อ
<laughs>
อันใดก็ซื้อผักนำเลา
หั่นยากบ่ล่ะแม่น้องไผ
มันเป็นข้อเป็นข้ออยู่เด้เนี่ยถ้าถืกข้อมันก็สิบ่ยาก
มันถึกหม้องมันก็ลอยแล้ว
นี่ แต่ว่าคันข้อน้อยนี่บ่ขาด เป็นกระดูก มันข้อใหญ่โพด
ต้มยำใส่บักขามเปียกติแม่นบ่
ว่าสิใส่น้ำบักนาว
อ๋อใส่น้ำบักนาว
นี่จ้ะเครื่องเฮาสิไว้ถ้าต้ม นาวข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หลายอย่างจ้ะ เอา นี่มันงามแท้ พี่น้องตรงนี้ มันจะแซ่บคักจ้ะ เอาเรียบร้อยแล้วจ้ะถาดใหญ่หนึ่ง หางงัวจ้ะวันนี้เฮาสิต้มหางงัว ประตูดังไฟถ่า
ไฟไว้แต่ เตรียมเคียงเตรียมหยังไว้ กินฮ้อนๆแซ่บ
เขาก็กำลังเริ่มงามพี่น้องเขียวอีกคัก แต่ว่าฝนเริ่มมันงดไปจักหน่อยแล้วบัดนี้ ว่างหันโอ้ยไหวบ้อนไว้อย่าเฟิ่มตกเด้อพะนะ <laughs> วันนี้สิบ่ได้ไหว้หาเพิ่นติ <laughs> ไหว้หาเพิ่นคือเก่าแล้วเนาะ
ไหว ไหวคัก
ตกหลายก็บ่ดี
เครื่องไว้พี่น้อง
ข้าวเกิดหมดแล้วล่ะเด้อบัดนี้ตกมาโลดบัดนี้ เตรียมเครื่องไว้จ้ะ ตะไคร้
ข่าอ่อนนี่เรากินได้เลยติ
ต้มแล้วก็สดกินเลย สมุนไพรพี่น้อง เอาเครื่องครบแล้วจ้ะ
ร้อนๆจวดลงแล้วก็เอาขึ้น
จวดบาทเดียว ห่อนไป
ร้อนแล้ว
ขึ้นทอดพริกเด้อจ้ะไม่ว่าทอดหยังเนาะมันห่อนๆทอดพริก
ทอดพริกจะใส่ต้มยำจ้ะ ทอดพริกหอมๆค่ะ
จวดจวดแล้วขึ้น
เสียงผู้ใดมา ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นพอแล้วจาม
ขึ้น
<coughs> ข้าวหมูก้อนละพี่น้อง
ไปหางหม้อไว้ อันน้อยไป กินน่ากินค่ะ
น้ำเดือดแล้วอ้าวเครื่องลง
น้ำเดือด เครื่องลง ข่าตะไคร้หัวหอม ใบบักกูด
ใบมะกรูด
รากผักชีจ้ะ
น้ำเดือดแล้วพี่น้องบัดนี้
สมุนไพรหอมห่วยห่วยละเอาลงจ้ะ
อ้าว นี่
โดดลงโดด
หางวัวลงไป น้ำเดือดแล้ว
อันนี้รสดีเด้อ
รสดีลงไป
เกลือลงจ้ะ หม้อใหญ่เราก็ใส่หลายเติบ เดี๋ยวมันสิบ่นัว น้ำปลาจ้ะ จัก3 ช้อน ชูรสจักช้อนเนาะ พี่น้องเครื่องช้อนจ้ะ
แล้วแต่ปริมาณเด้อจ้ะ
เครื่องช้อน
ปริมาณของอาหารเฮา
พอแซ่บเราก็เติมลงไปอีก
ผู้มัก เค็มมักนัวมัก คนละรสชาติบางคนก็เลย
พี่น้อง
เป็นตาแซ่บ เปื่อยคักแล้วเด้เนาะ แบ่งออกเด้อจ้ะพอเราบ่กิน
ตักออกไว้ถ้าพอ
เผ็ดเราบ่กินพริก กินอยู่แต่ว่าเรากินเผ็ดบ่ได้จ้ะ ตำพริกจ้ะ พริกที่เราทอดลงหั่น
พริกลงไปจ้ะ พริกทอด
รสชาติได้ไป
รสชาติ เหลือบักนาว
แซ่บไป ในบักนาว
ห่วยลงจ้ะ น้ำบักนาวลงจ้ะบัดนี้ บักนาวเราบีบไว้เรียบร้อยใส่หมดรส ล้างถ้วยใส่พร้อม
ซิมติบัดนี้
ซิมบัดนี้
โอ้เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องลงเนี่ย หอมบักนาวจักหน่อยเนาะ
โดนสิได้กินเนาะพี่น้อง
เป็นไง
โอ้
แซ่บ
ถูกใจลุงรุ่นละ
เอา สมไหมเนาะ
ความสม
<laughs> ความสม
<laughs> หอมลงหอมโรยจ้ะบัดนี้
ผมโรยลงไป
หอมโรย ปรุงได้เลยบัดนี้จ้ะ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง
เซลแท้น้ออากาศมื้อนี้เนาะ
เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดนี้ แต่แซ่บคักแท้เนาะพี่น้องสดร้อนๆสมๆจักหน่อยเนาะ
ใส่ข้าวผัดเพิ่น
สวัสดีครับเป็นรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยมาเด้อพี่น้อง กินต้มยำหางวัวนำทีมงานมื้อนี้ หอมดีเนาะ
เอาซิมเบิ่งกันนะลุงรุ่น
เลี้ยงใส่เลยเลี้ยงใส่ตอนเป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บคักแท้
เรื่องใส่ตอนนี้เนี่ยมันก็สิแซ่บคือกันไปหมดตัวเนาะ
ตอนใด แซ่บทุกตอนแหละเนาะ
ฝีมือแต่เก่าหวานบ่พลาดนะพี่น้อง
อ๋อ
ฮ้อนๆเดี๋ยวมันสิลวกลิ้น
ใหม่ๆฮ้อนๆเด้อ จั่งใด ถึงใจ
นุ่ม หอมเจียงเทศ จังซี่เลยพี่น้องมากินหอมกันเฮา จิ้มเจียวพุ่น
ซิมมันก็น่าคือว่าแซ่บกว่า สดฮ้อนๆเนาะ เอาไผมาล่ะพี่น้อง
เนาะข้าวเดียว ข้าวเดียวข้าวเดียว โอ้โห
มาเด้อพี่น้อง กินต้มหางวัวจ้ะ แซ่บครับ สดฮ้อนๆนี่ลงคอดีครับ
สมอร่อยพอดีพอดี
มาเด้อบ่าวแอกินแต่ปลาอยู่หั่น
โอ้ย ข้อยอยากไปหาเจ้าพุ่นละบะอันนายแอ กินปลามัก
บ้างอัน ทางนั้นเพิ่นกินปลาเนาะ
ทางเฮามีแนวกินหลายอยู่
แม่นเฮามีหลายอันหลายอย่างเปลี่ยนจังซี่แหม
<laughs> ทางเรามีแนวกินหลาย
มาพี่น้องสดร้อนๆ
ทางพุ่นส่วนมาก
ทางนั้นมันก็มีคือกันละเพิ่นต้องมาเปลี่ยน
สีสมๆไม่ลอย
ซุ่มกัน
เนาะ
ซุ่มกันยามใดก็ลาบปลาสู่กันกิน
มันเป็นจังได๋ล่ะ
น้องไฟจนน้องไฟกินแต่ปลา
มื้อแลงลาบปลาเด้อเรือนผู้นั้นผู้นี้
หอมพริกเผาพร้อมเนาะนี่เนาะ โอ้โห
ขอตอนนี้กันนะ ปลา
เพิ่นมาซุ่มกันกินลาบคือบ้านเฮาติ
ซุ่มกันกินลาบอยู่ลาบปลา
เปื่อยพอดีเนาะ
ต้มมาแล้ว
ยำกรุบๆพอดีเนาะไปรุ่น
ผิดแล้วเอาตอนใหญ่
หืม
มันไผละค้อนกะตาคุ
เออ จะไปเก็บน้ำเพิ่นบ่
ไม่ใช่ใดล่ะฮะ ฮะ
ไงใจ
โอ้
แม่นบ่
มาปลาขอน
ติ
โอ้โห
อ้าวคือหนักแท้
บ่แม่นเล่า
เด้อพี่น้องกินของกัน
นักหวกติบัดนี้นักหวกติ
ง่ายสดร้อนๆ
ได้หวกหลายติ
เจียวผมได้ใจอยู่เจียวนี่
เรามีหัวของ คันแม่นนั่นขี่รถผ่านไปก็สิไปส่งเลาอยู่ล่ะผู้เฒ่า
แล้วยางค้อนผูกอันนี้คือจังหนักคัก
เรานักหัว
เราว่าเราสิมาเอาหัวขอน
สิแม่นเด้เนาะเพิ่นรุ่น
เดี๋ยวสิได้ย่างเบิ่งอยู่ บวกเฮาก็ได้
นก บวกของข่อยก็บวกนั่น ของทางน้ำแหม
ขอนแน่นกกินหมด
แม่น
ของทางน้ำน้ำขุ่น
นกกระยาง
ก็ยังมีปลามี
นกกระยางมันหากิน เดี๋ยวนี้ อยู่บ้านก็บ่มีบ่อนสิหาเนาะสิหาหยังมันสิหากินหัวขอนปลาขอนคือเฮาล่ะ
บักหอย
ทางเมืองเลยเพิ่นบ่มีนก
แต่ที่บ้านเฮาก็บ่มี นกจั่งซี้ไปเห็นอยู่บ้านเพิ่นโอ้ยคืองามแท้
มันมาจั่งใดล่ะฮึ
ไปเห็นบ้านเพิ่นนั่น
นกปากห่าง แต่กี้บ่มีเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ้าน เออ
มันก็มาจากพุ่นแล้ว ส่วนภาคโอ้
บ้านเฮาบ่มี
ส่วนภาคกลาง
แต่กี้มีแต่โซนภาคกลางเนาะ
แม่นไปเห็นของเพิ่นโอ้งามเพิ่นเนาะมักเบิ่ง
อุทัยนครสวรรค์
บัดนี้มาเห็นบ้านเฮาโอ้กินร้านปลาหมดแล้ว
ประมาณนั้น น้ำซ้ำมัน
เห็นฮอดกบ
เหยียบเขาหั่นเนาะ
อืม
ลงหม้องใดดับหม้องหั้น
มันนี่ตาดีกว่าคนพุ่นเด้พ่อใหญ่รุ่น
แม่นอยู่
ปลาอยู่หม้องไหนมันเห็นหมด
แม่นมันเหลียวหานี่ เฮาบ่เห็นมันเห็นเด้
มันไวซ้ำ
โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แซ่บคักเนาะจะว่าบ่
นั่น บ่มันคักเบิ่นหรอก ขอบคุณเด้อพี่น้องบ้านเฮาที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยก็ขอบคุณ FC สุหม่องสุบ่อนล่ะครับเช้านี้มื้อนี้ ต้มยำหางวัวครับถือว่า สุดยอดอีหลีครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า